ครับการใช้ไฟส่องสว่างจากกระแสไฟของแผงโซลาร์เซลล์กำลังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในขณะนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดปฐมเทศนาอารัญวาสี หรือว่าวัดเขาพลองจังหวัดชัยนาทครับ ตรงนี้เป็นเอ่อเกือบที่จะเป็นยอดเขาแล้วก็เป็นพระองค์ใหญ่ที่อยู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผู้ดำเนินกิจการการติดแผงโซลาร์เซลล์ของอำเภอตาคลีครับมาได้รับมอบหมายให้มาติดที่องค์พระใหญ่แห่งนี้ครับเอ่อไฟที่ใช้ติดนั้นมีกว่า สิบ ชุดนะครับกว่า สิบ ดวงที่จะได้เห็นภาพกันต่อไป นอกจากไฟส่องสว่างทั่วไปที่มาติดแล้วก็ยังมีไฟสปอตไลท์ที่จะส่องพระองค์ใหญ่นี้นะครับเอ่อพระองค์ใหญ่นี้เห็นทั้งองค์ แล้วก็เห็นจากในระยะไกลทำให้เกิดเอ่อความชัดเจนแล้วก็เด่นเป็นสง่าของเขาแห่งนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ พระองค์ใหญ่องค์นี้นะครับ ที่ว่าเราใช้แผงโซลาร์เซลล์ เก้าสิบ วัตต์ สิบ แผง และแบตเตอรี่ หก ลูก ซึ่งใช้ไฟทั้งหมด สิบสอง หลอด และสปอตไลท์เป็นเป็นหลอดที่สว่างมากครับ แล้วก็สปอตไลท์อีก อีกสามดวง ซึ่งมันกินกินไฟอยู่ที่คืนหนึ่งเนี่ยไม่หมดนะครับ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยไม่หมดแน่ แบตเตอรี่ยังมีเหลือ แล้วจะพยายามเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลอดรอบๆข้างทั้งหมดเนี่ยครับ ให้สว่างเวลามีงานมีอะไร คือทุกคืนจะจะมีไฟสว่างนี้ตลอดครับ
อืมแต่ไฟที่ใช้ติดกลางคืนแล้วมีการควบใช้อะไรควบคุมยังไง
ฮะ อ๋อกลางคืนนี้ก็คือเราใช้สวิตช์แสงที่คุณประยงเขาทำขึ้นมา เราทำขึ้นมาเองเนี่ยว่า พอมืดมาประมาณหกโมงแล้วไฟจะติดแล้วครับ พอเช้ามาว่าตะวันขึ้นยังพอเห็นแสงสว่างก็เขาจะปิดเขาเองอยู่แล้วครับ นี่เป็นความคิดของคุณประยงเขาเขาทำออกมาเราทำหลอดสปอตไลท์ที่เราทำออกมาเนี่ย ไปหาอะไรนะหาอะไรมาทำเนี่ยซึ่งสว่างมากทางคุณประยงก็ผมบอกเออคุยกันว่าเอาไงลองเอาขับรถไปหามา ที่มาทำแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาว่าให้มันกินไฟน้อยแต่สว่างกว่าเก่า คือในในอนาคตเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ว่าจะทำหลอดไฟให้สว่างขึ้น แต่กินไฟน้อยลง ถ้าแผงโซล่าเซลล์จะใช้น้อยลง แบตเตอรี่น้อยลงครับจะประหยัดขึ้นอีกระดับหนึ่งครับผม
คือมันเพราะว่าวัดเราใช้ไฟเดี๋ยวนี้เสียค่าไฟเดือนหนึ่งประมาณหมื่นห้าพันบาทครับต่อเดือนนะฮะ
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเอ่อพอไปเจอที่ใหญ่จูนนิ่งแล้วก็ได้ก็เลยติดต่อให้มาทำการติดตั้งให้ คิดว่ามันก็คงจะเหลือค่าไฟค่าใช้จ่ายของวัดน้อยลงครับ
อืมครับจากการประเมินไฟที่ติดตรงพระใหญ่องค์นี้ที่อยู่บนยอดเขาเนี่ยเอ่อเป็นการติดเพิ่มเติมด้วย คิดว่าจะประหยัดจากความเป็นจริงจากใช้กระแสไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณแล้ว
ครับผม แน่แน่นอนครับ ก็ที่เคยสอบถามกับ เฮียใหญ่เขาแล้วว่าที่เฉพาะที่ร้านเขาจากหมื่นกว่าก็เหลืออยู่สี่สี่พันกว่าบาทแค่นั้นเองฮะก็ของเราก็น่าจะถ้าเราทำครบหมดครบวงจรนะฮะไม่ว่าจะเป็นศาลาหรือว่าไอ้ไอ้วิหารอะไรต่างๆนะก็คิดว่าน่าจะประหยัดไฟขึ้นได้อีกเยอะ
จะต้องใช้จ่ายเป็นประจำเดือน เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เจ็ด จะรวม สองหมื่น อยู่แล้ว ก็เลยมาครั้งนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่คุณได้มาช่วยให้โปรโมทให้ทางวัดนี้เจริญรุ่งเรืองขึ้น มีคนจะได้ไปมาหาสู่มานมัสการเริ่มสายศรัทธาในพระพุทธศาสนา วีทีวีได้มาร่วม โปรโมทในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
อย่างไรก็ตามครับการติดตั้งส่องไฟส่องสว่าง ในพื้นที่ต่างๆนั้นจะได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องต่อไปเพราะว่าเป็นไฟบริสุทธิ์จากพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็เป็นการลงทุนเพียงครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นครับ จากกิจบุญเชิดข่าว วี ที วี รายงาน